กูดูตอตรงนี้ไง
เนี่ยสัตว์ลงเขายังลงได้เลยเห็นป่ะ
ไอ้เหี้ยรองเท้าลื่น
เขาลื่นอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไหวมั้ง
มึงดูอย่ามึงดูเขาขึ้นอย่ามึงดูเขาขึ้น
กูยอม มันไม่เหมือนตรงนู้นไงตรงนั้นมันมันมันไม่ชันเท่าตรงนี้ตรงนี้ชันกว่า
เอาไงกลับทางไหนกลับทางนู้นหรือกลับทางนี้
เฮ้ยลงไหมลงเนี้ย เออเนี่ยเขาเขาเขามาทางได้แล้ว เฮ้ย โอ้โห
ทำทำประกันชิ้นส่วนภายในไปยัง
เฮ้ยวันนี้ไม่มีเรือเหรอ
ไม่มี
กูสาห์ตั้งใจจะมาเรือ เรือไม่มี ยูโน
ไม่มี ลงมาช่วยได้เลยลงมาว่าล้างตัวเลย ก็เดี๋ยวเรา
อ่า
แต่ข้างบนแม่งใส่ว่ะ ต้นอะไรวะมะเดื่อปะ ดู เป็นดูเขา
ลงลงมาทำไม
เรียกปะ
เอ้ยตรงนี้ไม่ชัน สรุปสรุปเรือไม่มี อะไรวะเรือคนสาห์ตั้งใจจะมาเรือ พอลงไปถ่ายไอ้ลงมาที่เสมเล่นนะ
เนี่ย
นี่ไงลงนี่ดิ
ตรงนี้ไม่ได้เหรอ
โอ้ยเหี้ยอันตรายลื่นมึงเชื่อกูดิลงนี่ดิ
เอาเหรอ
เนี่ย
โอ้โห
เนี่ย
แล้วเดี๋ยวกูไปดึงเอเจขึ้นมา
มึงลงได้ป่ะ
ลงเพื่อ ลงมาทำไมอ่ะ
ลงลงไปเล่นน้ำไง มึงเห็นเปล่าว่ามันชันเห็นเปล่า
เหี้ยน้ำโคตรเย็นเลย
เนี่ยตรงนี้ง่ายกว่าจากต้นไม้แล้วตรงนี้มา เออ นี่กูไม่หรอก ไหลเว้ย ไอ้เหี้ยรองเท้าเพิ่งเปลี่ยน
ไอ้เหี้ยขึ้นไงอ่ะทีเนี้ย
รองเท้าเพิ่งเปลี่ยน
ถือกล้องหน่อย
ดื้อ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  ดื้อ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  กูจะเล่นเรือแต่เรือไม่มี เอ้ยไม้ไอ้เหี้ยกูขึ้นไม่ได้เลยไม่มี ไม่ต้อง โอ้
วิ่งมาวิ่งขึ้นมา
ตั้งใจเรือเรือไม่มี
รู้แต่น้ำแม่งเย็นอยู่นะ
โดดเถอะภาษาออกมาหรือไปเขาใหญ่ก็ได้ปะขึ้นมาบนปะ
อืมเขาใหญ่ด้วย
ไปโดดทะเลหมอกก็ได้ปะ
ไปไปให้อาหารช้างดีกว่า
หางช้างเฮียเลย มึงจะนอนไหมเหรอนอนก่อนเลยไหม
ไหน
เนี่ยที่นอนนอนดิ
ใช่ที่ไหนอ่ะ
เอาจะนอนไม่ให้เหรอนี่ไง
เฮ้ยแม่งมีตุ๊กตุ๊กแกยักษ์ด้วยไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิ
มีตุ๊กแกยักษ์ด้วย
ลงดิลงดิ
ลงไหมอ่ะ
ไอ้เฮีย มาดิ
มันเปียกที่นอนที่ไหนอ่ะ
จะนอนไหม รีบๆนอนเลย
ร้อนเหี้ยไม่เอา
ร้อนเฮียอะไรลง
เปียกลงไปรอข้างล่างให้หน่อยดิ จะโยนกล้องไว้
จมไปกูไม่โดดนะ